สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ ในคลิป four minutes with Jadee Little Sweet คลิปที่จะมาสาธิตขนมเก๋ๆให้เข้าใจแล้วก็ทำตามกันได้ใน สี่ นาที แล้วเมนูนี้เลยค่ะ ตามคำเรียกร้องมากๆเลยมีคนบอกจาดีมาว่าอยากจะได้ขนมแบบ healthy ค่ะ จาดีก็เลยจัดเมนูนี้มาเลย Teddy Bear Cookie ค่ะ เป็นคุกกี้พี่หมีน่ารักน่ารักเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ใส่แป้ง ไม่ใช้น้ำตาลด้วย ถ้าอยากรู้ว่าเก๋ขนาดนี้แล้วออกมาจะน่ารักขนาดไหน ต้องไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะมาปั่นของแห้งค่ะ จะดีมีอัลมอนด์ป่น อัลมอนด์ป่นนี้ก็เป็นตัวเดียวกับที่ใส่ในมาการองอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์เลย โอเค ต่อไป ข้าวโอ๊ตค่ะ จมูกข้าว คุณค่าทางอาหารสุดๆ เราให้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ อันนี้คือหญ้าหวาน หน้าตาเหมือนน้ำตาลเลย มีแคลอรี่ มีพลังงานน้อยกว่าน้ำตาลอีกครึ่งหนึ่ง กลิ่นวานิลา ผงฟูค่ะ ลงไปด้วย กับสุดท้ายเกลือนิดนึง เดี๋ยวจะดีลงมือให้ ต่อไปเราจะมา ปั่นให้ละเอียดเลย พอแล้วล่ะ เอาส่วนผสมที่เราปั่นเมื่อกี้ป่นจนละเอียดแล้ว ใส่ลงในชามผสม จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ลงไปทั้งฟองเลย น้ำมัน ครึ่งหนึ่งก่อน คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ จะดีจะเอาใส่แรปพลาสติก เราจะพักในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ อย่าเข้าช่องฟรีซนะคะ สิบห้า นาทีค่ะ ถึง ยี่สิบ นาทีได้เซตในตู้เย็น อันนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ เขาเซตตัวได้ที่แล้ว จะดีมีแป้งอันนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดนิดนึง ใช้เป็นโฮลวีตได้นะคะ แล้วก็ถ้าโฮลวีตที่ซื้อมาค่ะ เขาจะมีเป็นเม็ดหยาบๆ ร่อนตรงหยาบๆนั่นออกเนอะ แล้วเอามาใช้แค่นิดเดียวพอ แค่พอไม่ให้ติดนิดเดียวพอเลยค่ะ เนี่ย ใช้แป้งแป้งตรงโต๊ะเนี่ยแหละ แล้วก็กดเลยฮึบ ไง ออกมาเป็นตัวแล้ว แล้วก็จะวางเม็ดอัลมอนด์สองเม็ดก็ได้หรือหนึ่งเม็ดก็ได้ แล้วก็ กอดเอาไว้ ทำอย่างนี้ค่ะ เรื่อยๆเลยทั้งตัว พ่อหมีลูกหมี มาลูกหมีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจาดีจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้ก็ปั้นครบทุกตัวแล้วเรามาทำตากันจาดีมีไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ หรือว่าใครมีไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ จิ้มเป็นตาพี่หมี เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมสเปรย์ oil ที่ฐานนะคะ หรือใช้มันข้าวทาทาก็ได้ค่ะ บางๆ เรียบร้อยจะเอาเข้าเตาอบกัน สิบเจ็ด นาทีบวกลบนิดหน่อยค่ะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเป็นไฟบนไฟล่างนะคะ ตอนนี้ก็อบสุกมาแล้วค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด สิบแปด นาทีค่ะ อย่าลืมกลับด้านด้วยนะคะ เดี๋ยวหมีหูจะแบบว่าสีคล้ำไปข้างหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูค่ะ กับขนมเฮลตี้ค่ะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากทานขนมแต่กลัวอ้วนกับสาวที่ออกกำลังแล้วจะต้องทานโปรตีน เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเกือบครึ่งหนึ่งของส่วนผสมมาจากอัลมอนด์โปรตีนชั้นดีเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย สาวๆพลาดไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าจะต้องเข้ายิม เพราะฉะนั้นตอนนี้จาดีมีเมนูแล้ว เมนูนี้แล้วเดี๋ยวจะต้องขอตัวไปออกกำลังแล้วค่ะ ส่วนเมนูหน้าค่ะ จะเป็นเมนูไหนหรือว่าใครมีไอเดียเก๋ๆอะไรก็บอกจาดีมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ทำง่ายไอเดียดี สี่ นาทีก็เอาอยู่กับจาดีต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปดีกว่า
อย่างใหญ่
สนใจ Little Can กระป๋องเล็กๆเด็กๆทำได้ก็เข้าไปดูวิธีทำที่ตรงนี้หรือว่าวิธีสั่งซื้อที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หนึ่งกระป๋องราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ